ครับวันนี้พาน้องๆมาบวชนะครับ น้องๆเด็กกำพร้าที่บ้านพ่อครูตะวัน มาด้วยกันยี่สิบคน นะมาบวชภาคฤดูร้อนที่วัดป่า คำเจริญนะครับอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี อันนี้ก็กำลัง พระอาจารย์นะครับ หลวงพ่อแล้วก็พี่เณรใหญ่เนาะกำลัง โกนหัวให้ น้องๆอยู่ นะครับ จากนั้นก็จะได้ บวชนาคนะ บวชนาคเสร็จแล้วก็ค่อยห่มเหลืองวันพรุ่งนี้ อนุโมทนาสาธุนะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ เราก็มาทำบุญด้วยกันนะ พา น้องๆนะครับ มาบวชกันนะครับตอนนี้กำลังรอคิวอยู่ เยอะอยู่ ประมาณร้อยกว่า ร้อยกว่าคนนะครับบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ที่วัดป่าคำเจริญนะครับ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ร่วมอนุโมทนาสาธุ ได้เลยนะครับนะครับ เรามา ทำบุญกันวันนี้ อ่ะ หลวงพ่อพระอาจารย์ก็กำลัง ปลงผมนะครับปลงผมให้ น้องๆอยู่นะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะบวชเป็นสามเณรแล้ว อ่ะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมอนุโมทนาสาธุทุกท่านนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอ อ่าน้องๆนะครับ มาปลงผมก่อนนะ นะครับอ่าหลวงพ่อพระอาจารย์ก็กำลัง โกนผมให้น้องๆอยู่ ครับร่วมอนุโมทนาสาธุได้นะครับ เพียงเอ่ยคำว่าสาธุแล้วครับนี่ก็คือบุญแล้วเนาะ ยินดีแล้วก็ ปลื้มปิติกับ ผลบุญในครั้งนี้นะครับน้องๆก็มาบวชให้พ่อให้แม่นะครับ ถึงจะเป็นเด็กกำพร้าก็ตามนะครับ แต่ว่าก็ ยังมีจิตใจที่บริสุทธิ์นะครับ มาบวชให้พ่อแม่นะครับ ไม่ได้ คิดว่าพ่อแม่ทิ้งอะไรยังไงนะครับ ก็มีหลายคนเนาะ ที่พ่อแม่ทิ้งไม่ดูแลไม่ใยดีนะครับ บางคนก็พ่อแม่ติดยาเสพติด อ่าบางคนก็พ่อแม่เสียชีวิตนะครับเนาะก็ หลากหลายลักษณะนะที่พ่อครูตะวันท่านเอาเด็กน้องเข้ามา เลี้ยงดูนะครับ อ่าวันนี้ก็ได้บวชทดแทนบุญคุณของพ่อแม่นะครับ ถึงจะบวชแค่ครึ่งเดือน แต่ก็ถือว่า อ่าเป็นบุญ อ่าเป็นบุญนะครับ บุญบุญใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าน้องๆเขาก็ อยู่ด้วยความบริสุทธิ์บริสุทธิ์ใจนะครับ บวชด้วยความบริสุทธิ์ใจ อ่ะอนุโมทนาสาธุนะครับ เดี๋ยวทางช่อง YouTube อ่า เดี๋ยวสักหน่อยก่อน